สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
Blue archive。
นี้เดี๋ยวผมก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ คราฟต์เซมเบิร์ก นะว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็วิธีการหาของเอามาใช้หายังไง แล้วก็มีอะไรบ้างใน คราฟต์เซมเบิร์ก เนาะ คราฟต์เซมเบิร์ก ก็มีไว้สำหรับหาของโดยการรอเวลานะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างแล้วมันก็จะมีเวลาขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือ 9 ชั่วโมง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึง 9 หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะถึงก็ได้เนาะแต่ผมสูงสุดก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ไม่ก็ 6 ชั่วโมงนี่แหละที่มันเป็นสีม่วงๆผมจำไม่ได้แล้วว่ามันกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างก็คือเราจะต้อง ใช้ keystone นะครับ keystone ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ keystone ก็คือไอ้กลมๆนี่แหละ อันนี้คือ keystone เนาะส่วนตรงนี้คือเศษ keystone นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว จริงๆไม่ได้หาหรอกผมเจอในเกมนี่แหละ <laughs> ก็ เมื่อเรากดใช้นะครับ มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีเพิ่มความสัมพันธ์ วัตถุดิบพัฒนาตำรา skill วัตถุดิบชั้นต่ำ ชั้นกลาง ชั้นสูงเนาะ แล้วก็วัตถุดิบหลงยุค เฟอร์นิเจอร์ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใช้อันนึงให้ดูนะ อันนี้มันก็จะมี ไอเทมวัตถุดิบชั้นต่ำ ชั้นสูง วัตถุดิบหลงยุค แล้วก็ เนี่ยอันนี้เฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบพัฒนา แล้วผมคิดว่าอันไหนที่คุ้มสุดในนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น นี่แหละ วัตถุดิบชั้นสูงน่าจะคุ้มสุดแล้ว แล้วก็เมื่อเรากดใช้ไปนะครับ เราก็สามารถใส่วัตถุดิบเพิ่มได้นะ มันจะเป็นการเพิ่ม โอกาสที่เราจะได้ของที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ผมคิดว่าใส่ไปมันก็ไม่คุ้มนี่แหละ ผมรอสุ่มดีกว่า น่าจะ มันมีลุ้นดี ผมคิดว่านั่นแหละ คือยังไงเราก็ได้ของสูงอยู่แล้ว เพราะว่ามัน เนี่ยมันก็เขียนแล้วว่าสร้างไอเทมวัตถุดิบชั้นสูง เราใส่ไปเราก็ยิ่งมีโอกาสได้ของขั้นสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงเนาะ ของชั้นสูงก็จะอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เราสามารถกดให้เสร็จทันทีได้โดยการกดที่สีฟ้า แล้วเราก็จะใช้ตั๋วเร่งเวลานะครับ ก็ใครรีบก็ใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็วิธีการหา ไอ keystone นะครับ ว่าหามาจากไหนเนาะ ก็มันจะมีวิธีการหาอยู่2วิธีนะครับ อย่างแรกก็ อยู่ตรงที่ภารกิจเลย ภารกิจก็เราสามารถรับของรายวันก็ได้นะ แล้วก็มีรายสัปดาห์เนาะ มันจะมีอยู่2อย่างนี้ก็คือรายวันกับรายสัปดาห์ที่เราจะมีโอกาสได้ keystone เนาะ 1 วันนะครับ เราสามารถรับ keystone ได้2ชิ้นก็คือเคลียร์ภารกิจและด่าน quest กิจกรรม 20 ครั้งนะครับ ก็จะได้มา1แล้ว ก็อันที่2ก็จะเป็นเคลียร์ด่าน hard 3 ครั้งก็จะได้มาอีก1 นี่ก็จะเป็นพวก ด่าน hard ก็จะเป็นของ โหมดภารกิจนะครับ ส่วนไอเคลียร์ภารกิจ และด่าน quest กิจกรรม 20 ครั้งก็เราสามารถเคลียร์ในภารกิจก็ได้ หรือว่าเราจะเคลียร์ ด่านในนี้ก็ได้เนาะที่เป็นกิจกรรมนะครับ เราก็สามารถเคลียร์ไปได้เลยเนาะ เราจะเคลียร์ครั้งก็เคลียร์ไป อย่างน้อยมันขอแค่10 ครั้งนะครับ เราก็จะได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปมันก็จะหาได้อีกในภารกิจอีกอันหนึ่งก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์เนาะ สัปดาห์เราจะได้ประมาณ 6 ชิ้นนะครับ ก็จะมีการเคลียร์ในด่าน hard ก็ 15 ครั้งก็จะได้มาอีก 3 อัน แล้วก็ เข้าร่วม arena 10 ครั้งนะครับ ก็คือเล่น arena 10 ครั้งก็จะได้อีก 3 อันนะครับ ก็คือเอาง่ายๆสมมติถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ตีจะได้ประมาณ ก็ถ้าเรารวมทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะได้เป็น 20 นะครับ ก็ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ก็ได้ประมาณ 6 แล้วก็ทุกวันได้วันละ 2 รวมกัน 7 วันก็ได้เป็น 20 แล้ว ก็ อาทิตย์ละ 20 อันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมคิดว่าได้มาค่อนข้างเยอะ ด้วยแหละ ก็เอาไว้ craft ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็วันหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่งสิ ตามเวลาเนี่ยเราสามารถ craft ได้ 3 ครั้งเนาะ หรือว่าถ้าเรามีตั๋วเร่งเวลาเยอะพอก็กดไปเลยเนาะ แต่ผมคิดว่าไอ้ตั๋วเร่งเวลาเนี่ยเรากดเฉพาะตอนที่เรา ได้ของที่มันค่อนข้างดี อย่างเช่นวัตถุดิบสูงสุดอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะเกินกว่า 3 ชั่วโมง อย่างเช่น 6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ เราก็ใช้ไปนะครับ มันก็น่าจะคุ้มที่สุดแล้วแหละ ผมคิดว่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือวิธีการหา เศษของ keystone นะครับ ได้มาจากการสุ่มกาชาเนาะ ก็เศษ keystone ก็ได้มาจาก point ก็คือ point ก็อยู่ตรงแต้มเปิดรับนะครับ ก็ได้มาจากการที่เราสุ่มไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเศษตรงนี้ให้มา เมื่อหมดกิจกรรมนะครับ ก็คือหมดตู้สุ่มอันนี้แล้วก็ไอ้แต้มตรงนี้เราก็จะหายไปแล้วมันก็จะไปเป็นเศษ keystone มาให้นะครับ สมมุติเรามี 100 point เมื่อตู้กิจกรรมนี้หมดเราก็จะได้ 100 keystone มาแทนอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการได้รับเศษ keystone นะครับ มา น่าจะมีวิธีเดียวนี่แหละ ผมคิดว่าเศษ keystone น่าจะ รับได้แค่วิธีนี้ ผมคิดว่านะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปหน้าจะมีเกมอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ หรือว่าผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามชมได้นะครับ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับผม เจอกันครับ